สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ หลังจาก ลุงเนียงก็ได้ให้ หลักหน่วยบนไป เมื่อเช้านี้นะครับ ช่วงบ่ายมาลุงเนียงก็ ให้ หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนสูตรนี้นั้นนะครับ เลขน้อยตัวนะครับ ก็ความแม่นยำนั้น ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ วิธีทำก็ง่ายด้วยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นเอาไปพิจารณาดูนะครับ วิธีทำก็ง่ายมากนะครับ ง่ายแต่มีความแม่นยำนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องนั้นเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับที่รับชมครับ เอาละครับเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับวิธีทำ ง่ายมากนะครับ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปทั้งหกตัวเลย นะครับ ก็วิธีทำก็คือ เอาหลักหน่วยบนนะนั่นนี่แหละครับบวกกับห้าคงที่ ทุกครั้งไปเลยนะครับทุกครั้งไปทุกงวดไปนะครับเอาหลักหน่วยนะครับ บวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นั้นให้มาบวกแปดแล้วก็บวกห้าคงที่ ทุกครั้งไปนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ สำหรับ ผลลัพธ์นะครับให้จำไว้ให้ดีเช่น สองบวกห้าคงที่ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดก็ได้ห้านะครับห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นะครับ ผลปรากฏหวยงวดต่อมาออกอะไรครับ ออกแปดเจ็ดสองนะครับ แปดเจ็ดสองหลักสิบคือเลขอะไรครับหลักสิบก็คือเลขเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่า ก็เข้าที่เจ็ดนะครับอืม งวดต่อมาเลยนะครับ หลักหน่วยคือเลขอะไร หลักหน่วยก็คือเลขสองนะครับ สองบวกห้าคงที่เป็น เจ็ดนะครับ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดก็ได้ห้า ห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นะครับ งวดต่อมา สามตัวบนออกอะไรนะครับออก หก ศูนย์ห้านะครับ หกศูนย์ห้าหลักสิบคือเลขอะไร หลักสิบก็คือศูนย์นะครับ หลักสิบก็คือศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์นี่แหละครับ งวดต่อมาเลย หลักหน่วยคือเลขอะไร หลักหน่วยก็คือห้านะครับ ห้าบวกห้าได้เท่ากับอะไรได้สิบก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ ศูนย์ บวกแปด ก็ได้แปดนะครับ แปดบวกห้าก็ได้สามนะครับ อ่า ผลปรากฏว่าหวยงวดต่อมาออกอะไรครับสามตัวบน สามตัวบนออกที่ห้าสามศูนย์นะครับ ห้าสามศูนย์นะครับ หลักสิบคือสามนะครับ หลักสิบก็คือสามนะครับ งวดต่อมา หลักหน่วยคือเลขอะไร หลักหน่วยก็คือศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้านะครับ ห้าบวกแปด ก็ได้สามนะครับ สามบวกห้าก็ได้แปดนะครับ งวดต่อมา ข้างบนออกอะไร ออกสี่ห้าสามนะครับสามตัวบนนะครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ สี่ห้าสาม หลักสิบก็คือ ห้านะครับ ก็เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อมา หลักหน่วย คือเลขอะไรนะครับ หลักหน่วยก็คือสามนะครับบวกห้าคงที่ก็เป็นแปดนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกก็ได้หกนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะครับ อ่า งวดต่อมาหวยออกอะไร ออกเจ็ดแปดสองนะครับ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดสองนะครับหลักสิบคือเลขแปดนะครับหลักสิบก็คือแปดก็เข้าที่เลขแปดนะครับ งวดต่อมา หลักหน่วยคือเลขอะไรหลักหน่วยก็คือสองนะครับ บวกห้าคงที่ก็เป็น เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าก็ได้ห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบก็คือศูนย์นะครับ งวดต่อมา สามตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกก็คือ สี่เจ็ดแปดนะครับ สี่เจ็ดแปด หลักสิบคือเลขอะไร หลักสิบก็คือแปดนั่นเองเออเจ็ดนั่นเองนะครับ หลักสิบก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมาเลย งวดต่อมา หลักหน่วยคือเลขอะไร หลักหน่วยก็คือแปดนะครับ แปดบวกห้าคงที่ได้สิบสามนะครับ สามบวกแปด สามบวกแปด ก็เป็น สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกห้าก็เป็นหกนะครับ งวดต่อมา ที่ผ่านมานี่เอง สามตัวบนเลขที่ออก เลขท้ายสามตัว บนรางวัลที่หนึ่งก็คือ แปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสอง หลักสิบคือ หนึ่งนะครับหลักสิบก็คือหนึ่ง หลักสิบก็คือหนึ่งก็เข้าที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดู งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ก็มาดู หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับหลักหน่วย ก็คือสองบวกห้าคงที่ก็คือเจ็ดนะครับก็ได้เจ็ด เจ็ด บวกแปดได้อะไรครับเจ็ดบวกแปดก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกห้าก็ได้ศูนย์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ดูนะครับดูดีๆนะครับ งวดนี้น่าสนใจมากนะครับหวยนะครับ ซึ่งเป็นสูตร อ่า ที่ลุงเนียงได้มาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สูตรหลักหน่วยนะครับได้สามกับสี่ สูตรหลักสิบ ได้เจ็ดกับห้ากับศูนย์ เนี่ยจับไขว้กันได้เลยครับ หลักสิบก็คือหลักสิบหลักหน่วยก็คือหลักหน่วย โอกาส เข้ามีเยอะนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ ไปตรงกับ เลขดังด้วยนะครับอันนี้ ก็ ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำ เลขนี้เป็นงวดประจำวันที่ ประจำวันที่หนึ่ง เดือนตุลาคมก็คือเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่า จะเดินต่อ หรือพอแค่นี้นะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ ลุงเนียงก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ